สวัสดีครับผมบอยจากเพจสวนลุงช้อยนะครับ จำหน่ายไม้ประดับออนไลน์นะครับสวนลุงช้อยอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับบริเวณอ่างเก็บน้ำบางพระมีเพื่อนๆถามมาว่าสวนอยู่ที่ไหนนะครับก็พิกัด search จี พี เอส มาก็เจอเลยนะครับ สวนลุงช้อยชลบุรีนะครับก็คอนเทนต์ของวันนี้คือการพูดถึงเรื่อง เอ่อการสั่งซื้อไม้ประดับออนไลน์นะครับก็การจัดส่งเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภทนะครับก็คือการห่อราก กับการส่งทางกระถาง สำหรับมือใหม่เนี่ย ผมแนะนำให้เป็นการส่งทางกระถางเพื่อประหยัดเวลาในการที่เพื่อนๆจะต้องเอาไปปลูกใหม่ถ้าเราสั่งแค่เพียงต้นหรือสองต้นเนี่ยการสั่งทางกระถางเนี่ยจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับสำหรับ การห่อ รากกับการส่งทางกระถางนะครับ สำหรับการห่อรากส่งเนี่ย หรือว่าห่อตุ้มเนี่ยมันจะส่งได้ครั้งละปริมาณเยอะๆนะครับอย่างกล่องเดี๋ยวนี้จะเป็นกล่องไซส์ L ของไปรษณีย์นะครับก็ จะส่งได้เป็นสิบหรือยี่สิบต้นเลยนะครับสำหรับไม้ตระกูลพวก เนี่ยครับพวกออมพวกเงินไหลนะครับ ตุ้มมันก็จะไม่ใหญ่มากตุ้มจะประมาณนี้นะครับก็จะแพ็คได้เยอะแต่ถ้าเพื่อนๆสั่งน้อยสั่งแค่ต้นหรือสองต้นเนี่ย อันนี้จะได้ประมาณกล่องละหนึ่งต้นแต่ก็จะไม่ต้องนำไปปลูกใหม่นะครับอันนี้ก็คือสำหรับมือใหม่ ที่ยังไม่เคยสั่งเลยแล้วก็กลัวแบบปลูกแล้วจะเลี้ยงไม่รอดนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่เคยสั่งหลายหนแล้วหรือว่าทดลองปลูกไปแล้วเนี่ย ค่าสั่งแบบเนี้ยค่าใช้จ่ายในการส่งเนี่ยจะถูกกว่านะครับต่อหนึ่งต้นจะถูกกว่านะครับแล้วก็จะ แพ็คได้ครั้งละ มากต้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับใครที่อยากจะลองสั่ง ไม้ที่เป็นห่อตุ้มนะครับว่าเราจะทำยังไงกันบ้างนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็ควรถามเจ้าของต้นไม้ก่อนว่าใช้ดินแบบไหนปลูกนะครับหลังจากนั้นเราเตรียมดิน เตรียมกระถาง เตรียมคัตเตอร์ในการตัดกล่องนะครับเพราะว่า ต้นไม้พวกนี้จะต้องยึดมาในกล่องอย่างนี้นะครับมีการผูกเชือกมีการ รัดเพื่อป้องกัน ขนส่งเขาโยนนะครับเขาจะโยนโยนกันอย่างนี้นะครับโยนกันอย่างนี้ถ้าไม่ล็อก ต้นไม้เราจะขย้อนอยู่ในนี้แต่ถามว่าที่ผมส่งเคยเสียหายไหมเคยครับ ก็มีการผิดพลาดเหมือนกันแต่ทางเราจะ เคลมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเงื่อนไขคือว่า เพื่อนๆต้องถ่ายวิดีโอเพื่อเป็นหลักฐานในการ มายืนยันกับเราว่าต้นไม้ของเราเนี่ยเสียหายระหว่างการขนส่งจริงๆนะครับครับก็มาเลยนะครับเดี๋ยวเรามา ลองลองเตรียมอุปกรณ์กันดูก่อนว่าเราจะต้องใช้อะไรในการทำ ต้นไม้ที่ห่อตุ้มมานะครับก็ สมมุติว่าเราแกะออกมาจากในกล่องแล้วนะครับห่อตุ้มของสวนเราจะห่อประมาณอย่างนี้นะครับ ก็หนึ่งเลยคือคัตเตอร์นะครับต้องใช้อยู่แล้วเพื่อจะกรีดพวกเทปที่เราพันไว้ สองคือกระถางนะครับ กระถางเนี่ย ผมก็จะใช้กับมะพร้าวสับแช่น้ำใส่ไว้เกือบครึ่งแต่ไม่ถึงครึ่งนะครับประมาณนี้นะแล้วก็สามผมจะต้องใช้ปุ๋ยออสโมโคสด้วยนะครับ หรือปุ๋ยละลายช้าทั่วไปนะออสโมโคสเขาไม่ได้จ่ายเรานะ อ่าแล้วก็มี ดินใบก้ามปูที่หมักแล้วนะครับเนื้อดินจะประมาณนี้นะครับที่สวนเราใช้แล้วก็กับมะพร้าวสับอัตราส่วนผสมก็หนึ่งต่อหนึ่ง ต่อไปก็คืออันนี้สำคัญเลยอันนี้คือน้ำอันเนี้ยเพื่อนๆจะ ไม่ค่อยเอ่อเตรียมน้ำไว้กันนะครับบางทีก็จะลดลดไม่ชุ่มเดี๋ยวมาดูตอนท้ายว่า น้ำเนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับมาครับก็เดี๋ยวเราผสมดินกันก่อน ก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันอย่างนี้นะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ดินใบไม้ใครอยู่ชลบุรีศรีราชาก็มาแบ่งได้นะครับตอนนี้ที่สวนเรามีจำหน่ายแล้ว นะครับ ขั้นตอนแรกเลย เราทำการแกะตุ้มก่อนนะครับใช้คัตเตอร์กรีดเบาๆครับ ตามรอยแพ็คนะครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณอย่างนี้ออกมา แกะยังไงก็ได้ครับอย่าให้โดนต้น อ่ะนะครับ นี่ครับ ดึงออกมาก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับต้นนี้ก็เป็น ออมชมพูด่างเหมือนกันนะครับแต่ต้นนี้จะเป็นต้นเล็กลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นแค่สองหูอย่างนี้ แต่พอเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วจะแปลงร่างนะครับจะเป็นเหมือนสามหูอย่างนี้ครับ นี่ครับเป็นลักษณะแบบอย่างเงี้ย จะแปลกๆหน่อยครับ อ่าครับหลังจากนั้นเราแกะ กระดาษออกแล้วเนาะ เราทำการค่อยๆผ่าครับ มันจะมีถุงพลาสติกข้างในครับตัวนี้จะคุมความชื้นอยู่ ค่อยๆกรีดออก นะครับ นี่ นี่ครับ ปิ้นออกมาอย่างนี้เลย ใช้มือรองไว้นะครับพยายามอย่าให้ดินแตกนะครับต้นไม้ที่ส่งมาก็จะมีรากแบบนี้ จากนั้นครับ กระถางกับกาบมะพร้าวสับที่เราเตรียมไว้เราใช้ดินรองก้นนิดนึง จับต้นไม้ตั้งลงไปอย่างนี้ครับ ดูให้ตรงครับ ใส่ดินรอบๆ ใส่ปุ๋ยละลายช้าครับ นิดหน่อยใส่ลงไป กดแค่พอตึงมือครับ อ่าพอเราได้อย่างนี้แล้ว อันนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายอันเนี้ยมันจะใช้ได้กับการเปลี่ยนดินไม้ทุกประเภทเลยนะครับสำหรับ ที่สวนเราใช้อยู่ ให้เอาภาชนะ มาใส่น้ำนะครับ จากนั้น เนี่ยครับ ใช้น้ำ ลดไปทั่วๆนะครับ ให้วัสดุปลูกเนี่ยอิ่มน้ำมากที่สุด นะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าชุ่มแล้วชุ่มมากแล้ว เราก็ตั้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำ จากนั้นเราก็เอาไปวางตามที่ที่เราเตรียมไว้ อันเนี้ยมันจะเป็น ขั้นตอนที่สำคัญนะครับเพราะว่าเวลาที่เพื่อนๆเปลี่ยนวัสดุปลูกเนี่ย ยิ่งกับมะพร้าวสับเนี่ยไม่ไม่แช่น้ำมาบ้างเนี่ยวัสดุปลูกจะไม่ไม่ชื้นและแห้งนะครับเวลาที่เราไม่รดน้ำให้ชุ่มเนี่ยเราไปปลูกอ่ะต้นไม้เราจะเฉานะครับ พวกใบอ่อนเนี่ยจะไหม้ นะครับอันเนี้ย อันนี้จะเป็นปัญหานะครับสำหรับใครที่ ไม่เคยเปลี่ยนดิน ต้นไม้เนี่ยอันเนี้ยจะใช้ในลักษณะเดียวกันได้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปเนี้ย หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่ เพิ่งเริ่มสั่งต้นไม้ออนไลน์ไม่รู้จะสั่งแบบไหนแต่ผมแนะนำนะครับว่าถ้ามือใหม่ ให้สั่งแบบ ทั้งกระถางนะครับให้เขาส่งแบบทั้งกระถางมาเนี่ย ค่าส่งจะแพงหน่อยแต่ก็คือมาถึงแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลย ส่วนใครที่แบบ อยากจะ save ต้นทุน เอ่อเรื่องค่าส่ง อยากได้ต้นไม้จำนวนเยอะๆค่าส่งไม่แพงมากก็ให้สั่งแบบห่อตุ้มหรือห่อรากนะครับ ครับ ก็จะฝากถึงเรื่องเพจนะครับเพจสวนลุงช้อยนะครับ ของเราก็จำหน่ายไม้ประดับออนไลน์ตอนนี้ต้นไม้ราคาขึ้นนะครับเพื่อนๆดูคลิปเมื่อปีที่แล้วบ่นกันว่าโอ๊ยผมบอกไว้ต้นละยี่สิบบาทสามสิบบาทแต่ก็คือมันขึ้นตามตลาดนะครับ บางคนมาแล้วบอกว่าไม่เห็นมีเลยจริงๆมันมีอยู่แต่คือว่าอาจจะไม่กี่ชนิดนะครับแต่ก็จะมีตัวเลือกให้เลือกอยู่นะครับส่วนเราก็ยังเปิดให้เข้าชมอยู่นะครับ หรืออาจจะอยากมาเลือกแต่ต้นไม้ก็มีไม่มากนะครับก็เข้าเข้ามาคุยเข้ามาดูได้นะครับ ครับ ส่วนวันนี้ผมจะต้องลาไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ